ค่ะ วันนี้ดิฉันดิธิการกำลังวันจาก VOA ภาคภาษาไทยนะคะ ก็ได้รับโอกาสพูดคุยค่ะกับคุณธานีทองภักดีนะคะ เอกอัครราชทูตไทยณกรุงวอชิงตันค่ะ พูดคุยกันหลากหลายประเด็นโดยเฉพาะเรื่องของคนไทยในสหรัฐกับโควิด-19 นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะอยากถามเรื่องแรกเลยเรื่องของความคืบหน้าในการช่วยเหลือคนไทยกลับประเทศไทยนะคะ แล้วทางสถานทูตตอนนี้เราดำเนินการอย่างไรไปแล้วบ้างคะ
ครับสวัสดีนะครับก่อนอื่น ก็อยากจะเรียนในภาพกว้างก่อนนะครับว่าสถานการณ์โดยทั่วไปเป็นอย่างไรนะครับช่วงประมาณวันที่1พฤษภาก็มีคนไทยที่ติดค้างอยู่ในต่างประเทศประมาณ 45,000 คน โดยประมาณ
ค่ะ
25,000 คนนั้นเนี่ยอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านซึ่งในที่สุดก็สามารถเดินทางกลับได้ทางบกนะครับแต่ในจำนวนนี้นี่มีประมาณเกือบ 20,000 คนนะครับ 19,000 กว่าคนเนี่ยที่ติดอยู่ในต่างแดนซึ่งต้องบินเข้าไปนะครับซึ่งในเดือนที่ผ่านมาจากทั่วโลกนะครับ ก็มีคนบินเข้าไปแล้วนี่ประมาณ 9,000 กว่าคนนะครับก็ยังเหลือคนไทยในต่างประเทศเนี่ยที่ยังมีความต้องการจะกลับประเทศไทยเนี่ยอยู่ประมาณ 9,000 หรือประมาณ 10,000 คนนะครับซึ่งในจำนวนนี้เนี่ย เป็นคนไทยที่อยู่ในอเมริกาประมาณ 3,300 คนโดยประมาณนะครับทีนี้ตามข้อกำหนดของรัฐบาลไทย คือคนไทยเนี่ยสามารถเดินทางกลับไปได้ในช่วงแรกๆเนี่ยนะครับวันละแค่200คนจากทั่วโลก
อืม
ช่วงประมาณกลางพฤษภาเดือนนี้ก็ได้ขยายเป็นประมาณวันละไม่เกิน300คนจากทั่วโลกและช่วงปลายเดือนนี้เดือนหน้าเนี่ยน่าจะขยายไปถึงวันละ400คนต่อวันนะฮะ400คนต่อวันทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวเลขที่ว่า เมื่อเดินทางถึงแล้วเนี่ยต้องมีการกักตัวที่เราเรียกว่า state quarantine ทุกคนที่เดินทางเข้าประเทศไทยต้องกักตัวเป็น14วันเป็นเวลา14วันนะครับเพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีเชื้อโควิด -19 อยู่ ซึ่ง การจัดที่พักให้กับคนเหล่านี้เนี่ยมันมีข้อจำกัดอยู่นั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมต้องมีโควต้าวันละไม่เกิน400คนต่อวันนะครับแน่นอน ผมเรียนแล้วว่ามีคนจากทั่วโลกนี่ต้องกลับในหลักหมื่นนะครับดังนั้นเนี่ยทางส่วนกลางก็ต้องบริหารดูว่าในแต่ละประเทศเนี่ยจะได้รับโควต้าในการสามารถส่งคนกลับได้เนี่ยวันละกี่คนนะครับซึ่งในส่วนของอเมริกาในช่วงเดือนเมษานะครับที่ผ่านมานั้นเนี่ยเราก็ได้ สามารถส่งคนกลับไปแล้วเนี่ยนะครับ ประมาณ400กว่าคนแต่ถ้าเกิดรวมถึงเดือนนี้ด้วยนะครับน่าจะส่งได้ถึง 1,548 คน เกือบ 1,600 คนนะครับเพราะเราได้กรอบโควต้าจากรัฐบาลมาแล้วก็สามารถจัดให้บินกลับได้ในระยะที่ผ่านมารวมถึงปลายเดือนนี้ด้วยนะครับ ทีนี้ในการเดินทางกลับนะครับ สิ่งที่สำคัญสุดคือคนที่ประสงค์จะเดินทาง เราขอให้ลงทะเบียนกับสถานทูตนะให้ท่านเนี่ยแจ้งความประสงค์ว่าท่านมีความประสงค์จะเดินทางกลับประเทศไทย ท่านมีเหตุผลความจำเป็นเร่งด่วนอะไรไหมเช่นว่าท่านมีปัญหาเรื่องสุขภาพท่านมีพันธกรณีหรือมีภารกิจที่ต้องรีบดำเนินการในประเทศไทยไหมหรือท่านมีเหตุผลทางด้านมนุษยธรรมอื่นๆซึ่งเราจะนำมาประกอบการพิจารณาด้วยนะครับเพราะว่าแน่นอนมีคนต้องการกลับ 3,000 กว่าคนแต่จำนวนที่เราได้นั้นเนี่ยวันละหลักร้อยนะครับเราก็ต้องดูว่าใครมีความจำเป็นมากสุดแค่ไหนอย่างไรนะครับ ทีนี้ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะครับเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคมคงทราบกันแล้วว่าสำนักงานการบินพลเรือน
ค่ะ
แห่งประเทศไทยเนี่ยได้ขยาย เรื่องช่วงของการห้ามบินเครื่องบินพาณิชย์เข้าประเทศไทย เดิมทีนั้นจะครบกำหนดวันที่31พฤษภาตอนนี้เขาขยายไปถึงวันที่30มิถุนายนนะครับ
ค่ะ
เราก็เลยตอนนี้กำลังหารือกับทางกรุงเทพว่าหากเป็นเช่นนั้นเนี่ยเราขอโควต้าเพิ่มนะครับเพื่อจะได้อำนวยความสะดวกให้คนไทยเนี่ยสามารถเดินทางกลับประเทศไทยได้ในเดือนมิถุนายนด้วยตอนนี้เราก็ขอไปรวมทั้งหมดเนี่ย 1,800 คน นะครับ 1,800 คนในช่วงเดือนมิถุนาตอนนี้กำลังรอไฟเขียวจากทางรัฐบาลอยู่นะครับแต่ถ้าเปิดได้เนี่ย เราหวังว่าจะสามารถส่งคนไทยเนี่ยอำนวยความสะดวกให้เขากลับได้เนี่ย สัปดาห์ละ2ครั้งนะครับครั้งละประมาณ200คนนะครับรวมแล้วสัปดาห์ละ
อืม
ประมาณ400คนนะครับ ก็หวังว่าน่าจะเพียงพอต่อความต้องการเพราะช่วงนี้ก็ เราก็สังเกตว่ามีตัวเลขที่คนต้องการกลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะอาจจะเป็นเพราะว่าโรงเรียน
ค่ะ
เริ่มจะปิดนะครับหลายคนก็มีความจำเป็นต้องเดินทางกลับมีนักเรียนที่ต้องกลับไปรายงานตัวก็มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ท่านช่วยอธิบายเรื่องของขั้นตอนว่าเราควรจะเริ่มประสานงานกับเรื่องนี้ยังไงสำหรับกรณีคนไทยที่ต้องการจะกลับประเทศอะค่ะ
ครับคือสิ่งแรกและสิ่งที่สำคัญสุดนะครับขอให้ลงทะเบียนกับทางสถานทูตก่อนถ้าบอกไปที่เว็บไซต์ของสถานทูตไทยณกรุงวอชิงตันดีซีนะครับจะมีลิงก์ให้ลงทะเบียนได้นะครับซึ่งในนั้นเนี่ยจะสอบถามว่าท่านเนี่ยมีความต้องมีแผนที่จะเดินทางมีความประสงค์ที่จะเดินทางกลับประเทศไทยหรือไม่และให้ท่านระบุว่าท่านประสงค์จะเดินทางวันไหน แล้วก็มีช่องให้เขียนข้อมูล อื่นๆที่ท่านเห็นว่าน่าจะเป็นประโยชน์เช่นว่าตอนนี้ท่านประสบปัญหาอะไรหรือไม่อย่างไรนะครับทีนี้ ถ้าเกิดท่านลงทะเบียนแล้วเนี่ย ชื่อท่านจะอยู่ในระบบของเราแล้วนะครับพร้อมทั้ง เราก็จะบันทึกไว้ว่าท่านเนี่ยได้ลงทะเบียนเมื่อไหร่ แล้วก็ท่านมีความจำเป็นเร่งด่วนยังไงดังนั้นเนี่ยเมื่อเราได้โควต้ามาแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะดูคนตาม list เนี่ยครับว่าในกในขอเนี่ยได้ลงทะเบียนเมื่อไหร่นะครับคนที่ลงทะเบียนก่อนแน่นอนก็จะได้การพิจารณาก่อนนะครับแต่ในขณะเดียวกันก็จะมีหลายท่านที่อาจจะลงทะเบียนช้าหน่อยแต่มีความเร่งด่วนมีความจำเป็นต้องเดินทางกลับซึ่งอันนี้เราก็ดูด้วยเหตุผลทางด้านมนุษยธรรมนะครับ
อืม
สิ่งที่สำคัญสุดก็คืออย่างที่เรียนไว้คือเรื่องของการลงทะเบียนนะครับ เมื่อเราได้โควต้าจากรัฐบาลแล้วนะครับเราก็จะเอารายชื่อนี้มาดูแล้วถ้าเกิดท่านเข้าเกณฑ์เนี่ยเราจะอีเมล กลับไปถึงท่านนะครับว่าแจ้งท่านว่าเนี่ยท่านเข้าเกณฑ์แล้ว เรามีเที่ยวบินในวันนี้วันนี้ท่านประสงค์ที่จะไปหรือไม่หรือท่านอาจจะ เปลี่ยนใจไม่ไปแล้วก็ให้รีบบอกเราเราจะได้เอาที่นั่งนั้นไปให้คนอื่นพิจารณาต่อไปนะครับ
ค่ะนอกเหนือจากเรื่องของการส่งคนไทยกลับประเทศในช่วงโควิด-19 แบบนี้นะคะท่านได้รับรายงานเรื่องคนไทยว่าประสบปัญหา มีปัญหาเรื่องใดที่มีความกังวลที่คนไทยได้มีการชี้แจงหรือว่าร้องเรียนกับทางสถานทูตบ้างไหมคะในช่วงโควิด-19 แบบนี้
ที่เรา ในแง่ของคนไทยที่เดินทางมาอยู่ชั่วคราวและเดินทางต้องการเดินทางกลับนะครับสิ่งหนึ่งที่ได้รับการประสานมากก็คือเรื่องของ วีซ่าเขาจะหมด นะครับหรือจะกำลังจะขาดเนี่ยนะครับซึ่งเราก็แนะนำว่าในเบื้องต้นเนี่ยคือให้รีบไปยื่นเรื่องกับทางการสหรัฐเพื่อขอขยาย วีซ่าพูดง่ายๆขอขยายใบอนุญาตให้อยู่ต่อได้ซึ่งอันนี้เขาจะมีช่องทางอยู่เราเคยประชาสัมพันธ์ออกไปนะครับอย่างน้อยสุดถ้าเราคิดว่าเราไม่สามารถเดินทางกลับตามกำหนดได้จะต้องวีซ่าจะขาดนั้นให้รีบยื่นเรื่องกับทางการสหรัฐเพื่อขยายระยะเวลาในการพำนักในสหรัฐไปก่อนนะครับอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ เราได้รับการสอบถามมากนะครับ ซึ่งอันนี้ต้องขอเรียนว่าเราได้ยกเรื่องนี้คุยกับทางการสหรัฐด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการต่างประเทศหรือ Homeland Security เราก็คุยกับเขาว่ามันมีทางไหมที่ว่าหลายๆคน ไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะครับหลายๆคนที่ต่างชาติที่มาอยู่ในอเมริกาตอนนี้ไม่สามารถเดินทางกลับประเทศของตนได้ ทางสหรัฐมีสามารถที่จะอนุโลมได้ไหมให้คนเหล่านั้นเนี่ยสามารถอยู่ต่อได้โดยไม่ต้องยื่นเรื่อง ขอต่อใบอนุญาตในการพำนักอยู่ในสหรัฐคือให้แบบ อนุโลมแบบ across the board ไปเลยให้กับทุกคนเหมือนกับที่ความจริงประเทศไทยเราก็ทำ
อืมค่ะ ค่ะ
นะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับคนไทย ที่มาชั่วคราวและต้องการกลับประเทศไทยนะครับ แต่คนไทยส่วนใหญ่ที่อยู่อเมริกา 400,000 เกือบ 500,000 คนเนี่ยเป็นคนไทยที่คล้ายๆตั้งรกรากอยู่ที่อเมริกาอยู่ที่นี่ แบบถาวรนะครับ แน่นอนหลายคนได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับคือในแง่ของคนที่ติดเชื้อโควิดเลยนะครับจากที่เราประมวลมาเนี่ยมีคนไทยในอเมริกาเนี่ยติดเชื้อโควิด ประมาณ 12 คน นะครับ
ค่ะ
เฝ้าระวังเนี่ยนะครับ PEY เนี่ยอีกประมาณ 4 คน แล้วก็น่าเสียใจมากที่เสียชีวิตแล้วประมาณ
ค่ะ
12 คนนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็เสียชีวิตที่รัฐนิวยอร์กนะครับ
ค่ะ
ถึง 5 คนครับซึ่งแน่นอนก็เราก็คงติดตามข่าวในสหรัฐนะครับว่าการแพร่ระบาดของโควิด
ค่ะ
-19 นั้นจะรุนแรงมากที่สุดในนครนิวยอร์กนะครับที่รัฐนิวยอร์กและนิวเจอร์ซีย์นะครับ ดังนั้นก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าแล้วก็น่าเสียใจมากที่มีคนไทยได้รับผลกระทบโดยตรงนะครับ อย่างไรก็ดี ก็ยังมีคนไทยที่อาจจะไม่ได้ติดเชื้อโควิดนะแต่ได้รับผลกระทบ อาจจะมีการเลิกจ้างงานบ้าง
ค่ะ
หรือไม่สามารถเข้าถึงสิ่งของใช้ประจำวันที่จำเป็น ซึ่งในระยะที่ผ่านมาท่านก็คงทราบว่าการหาซื้อหน้ากากเนี่ยเป็นเรื่องที่หายาก ดังนั้นเนี่ย เราก็ได้ร่วมกับชุมชนไทยในพื้นที่นะสถานกงสุลใหญ่ของเราหลายแห่งเนี่ย ได้ร่วมกับชุมชนไทยเนี่ยในการเย็บหน้ากากอนามัยเพื่อแจกจ่ายให้กับชุมชนไทยนะครับอันที่สองก็มีการเรื่องของการดำเนินกิจกรรมร่วมกับวัดนะครับ เช่นในการที่จะนำถุงยังชีพเนี่ยไปแจกจ่ายกับคนที่มีความจำเป็น นะครับและอันที่สามก็คือเรื่องของวัดเองนะครับ หลายๆท่านเนี่ยตอนนี้ก็ไม่สามารถไปวัดได้เพราะว่ามันมีคำสั่งหรือมีมาตรการห้ามออกจากบ้านหรือ shelter in place นะครับดังนั้นเราก็ได้ประสานกับวัด
ค่ะ
ตามพื้นที่ต่างๆส่งอาหารแห้งส่งสิ่งของจำเป็นไปถวายทางวัดด้วยนะครับ เพราะว่า คนก็ไม่สามารถไปถวายเพลหรือไปอะไรได้นะครับดังนั้นเราก็พยายาม คุยกับชุมชนไทยในแต่ละพื้นที่เนี่ยว่าเขามีความต้องการอะไรไหมในช่วงนี้นะครับแล้วเราก็จะพยายามดูว่าเราสามารถเข้าไปสนับสนุนได้อย่างไรนะครับ
ค่ะก็วันนี้ครบถ้วนนะคะสำหรับสถานการณ์โควิดในอเมริการวมถึงการดูแลคนไทยในสหรัฐในหลายๆประเด็นของทางสถานทูตนะคะวันนี้ต้องขอบคุณมากค่ะท่านธานีคะ
สวัสดีครับ